แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวง ไพ่ pick a card หัวข้อ อนาคตจะเป็นอย่างไร ตั้งจิตแล้ว เลือกกองไพ่ที่ใช่หรือคลิปที่ชอบสำหรับคุณได้เลยครับผม
คำทำนายของไพ่กองที่หนึ่งความหมายมีดังนี้ครับ ภาพรวมของอนาคต อนาคตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย คุณจะได้รับโอกาสให้ก้าวออกจาก comfort zone และออกเดินทางไปสู่เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยอนาคตของคุณจะเป็นเหมือนหน้ากระดาษเปล่าที่คุณสามารถวาดเรื่องราวได้อย่างอิสระสิ่งสำคัญคือการกล้าที่จะก้าวเดินและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา ด้านการงานและการเงิน ในอนาคตอันใกล้นี้คุณอาจจะได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเส้นทางการทำงานครั้งสำคัญ อาจเป็นการเปลี่ยนสายงานการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง หรือการได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่แตกต่างจากที่เคยทำมา โดยสิ้นเชิงนี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ การเงินของคุณจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจากการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว และกล้าหาญขอ เพียงแค่เชื่อมั่นในตัวเองและอย่ากลัวที่จะเสี่ยง ด้านความสัมพันธ์ ในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ คุณจะได้พบกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือได้เจอกับคนที่มีความคิดเปิดกว้าง และมีไลฟ์สไตล์ที่เข้ากับคุณมากขึ้น สำหรับคนโสดอาจจะได้เจอใครบางคนในสถานที่ใหม่ๆ หรือจากการเดินทางส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีอิสระ และเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน โดยที่ต่างคนต่างยังมีพื้นที่ของตัวเอง การพัฒนาตนเอง อนาคตของคุณคือการเดินทางครั้งสำคัญ ที่จะทำให้คุณค้นพบตัวตนที่แท้จริง คุณจะได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองมากขึ้น และเป็นอิสระจากกรอบความคิดเดิมๆ ที่เคยจำกัดตัวคุณไว้นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุด ในการค้นหาความสุขจากภายในและทำตามความฝันที่ซ่อนอยู่ โดยรวมแล้วอนาคตของคุณคือการเดินทางครั้งใหม่ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายแต่ก็นำมา ซึ่งอิสระและความสุขอย่างแท้จริงครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร คำทำนายของไพ่กองที่ สอง ความหมายมีดังนี้ครับ ภาพรวมของอนาคต อนาคตของคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่มั่นคง และมีคุณภาพคุณจะได้เห็นผลลัพธ์จากความพยายาม และการทำงานหนักที่ผ่านมาอย่างชัดเจนเหมือนกับการปลูกต้นไม้ จนเติบโตและถึงเวลาออกดอกออกผลคุณจะรู้สึกได้ถึงความภาคภูมิใจในตัวเอง และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างในสิ่งที่คุณได้สร้างขึ้นมา ด้านการงานและการเงิน ในอีกไม่นานการงานของคุณจะมีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด อาจเป็นการได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ได้รับคำชมเชยหรือโปรเจกต์ที่คุณดูแลอยู่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นอกจากนี้โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคิดถึงก็อาจจะเข้ามา ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ให้คุณได้อย่างน่าพอใจการเงินของคุณจะมั่นคงมากขึ้นมีช่องทางสร้างรายได้หลายทางทำให้คุณ สามารถวางแผนอนาคตได้อย่างสบายใจ ด้านความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์ อนาคตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข และความเข้าใจสำหรับคนโสดอาจจะได้เจอคนที่มีความมั่นคง และพร้อมที่จะสร้างอนาคตร่วมกันส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะก้าวไปสู่จุดที่จริงจังมากขึ้นมีความเชื่อใจกันอย่างลึกซึ้ง และอาจจะมีการฉลองความสำเร็จร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องส่วนตัว การพัฒนาตนเอง อนาคตของคุณคือการเติบโตขึ้นไปอีกขั้น คุณจะค้นพบความสามารถใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่และได้ใช้ทักษะเหล่านั้น เพื่อสร้างประโยชน์ ให้กับตัวเอง และผู้อื่นความสำเร็จที่เข้ามาจะทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง โดยสรุปแล้วอนาคตของคุณคือการเก็บเกี่ยวความสำเร็จที่มาจากการลงมือทำและความอดทนขอแสดงความยินดีกับอนาคตที่สดใสของคุณครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร คำทำนายของไพ่กองที่ สาม ความหมายมีดังนี้ครับ ภาพรวมของอนาคต อนาคตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แต่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่วุ่นวาย หรือน่าตกใจ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่ช่วงเวลาที่มั่นคง และเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนกับการลงหลักปักฐาน ในที่ที่เหมาะสม หลังจากที่เคยลอยไปตามกระแสมาสักพักหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น และมีเสถียรภาพมากขึ้นในทุกๆด้าน ด้านการงานและการเงิน คุณมีแนวโน้มที่จะได้เจองานหรือโปรเจกต์ที่ทำให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน การทำงานหนักที่ผ่านมาจะเริ่มออกผลอย่างเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น หรือโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิดสำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ คุณจะได้งานที่ตรงใจ และมั่นคงการเงินจะดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปและคุณจะสามารถจัดการเรื่องการเงินได้ดีขึ้นมาก ทำให้มีเงินออม และสามารถวางแผนอนาคตได้อย่างสบายใจ ด้านความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์ อนาคตข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความเข้าใจ และความผูกพัน ที่ลึกซึ้งขึ้น คนโสดอาจจะได้เจอคนที่ใช่ และพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่จริงจังและมั่นคง ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นมีความเชื่อใจกันมากขึ้น และอาจจะมีการวางแผนร่วมกันในอนาคตอันใกล้เช่นการซื้อบ้านการสร้างครอบครัว หรือการเริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกัน การพัฒนาตนเอง อนาคตของคุณไม่ใช่แค่การประสบความสำเร็จจากภายนอกเท่านั้นแต่เป็นการเติบโตจากภายในด้วยคุณจะค้นพบความสงบ ในจิตใจมากขึ้นมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นและสามารถยอมรับในสิ่งที่เคยเป็นจุดอ่อนของตัวเองได้การเรียนรู้ใหม่ๆหรือการพัฒนาทักษะจะเข้ามามีบทบาทสำคัญทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณภาพและมีความสุขอย่างแท้จริง โดยสรุปแล้วอนาคตของคุณกำลังไปสู่ความสมบูรณ์แบบที่เกิดจากความพยายามและความตั้งใจของคุณเองขอให้คุณมีความสุขกับบทใหม่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร คำทำนายของไพ่กองที่ สี่ ความหมายมีดังนี้ครับ ภาพรวมของอนาคต อนาคตของคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสงบ และการใคร่ครวญคุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเยียวยาบาดแผลในใจและปล่อยวางเรื่องราวที่ไม่สบายใจอนาคตของคุณจะเป็นการเดินทางที่พาคุณกลับไปสู่จุดสมดุลและมีความสุขจากภายในอย่างแท้จริง ด้านการงานและการเงิน ในอนาคตอันใกล้นี้คุณอาจจะพบว่าตัวเองต้องการความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมคุณอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่จะให้ความสำคัญกับความสุข และความพึงพอใจในงานที่ทำมากขึ้นการเงินของคุณจะมั่นคงจากการวางแผนที่ดีและใช้จ่ายอย่างมีสติสิ่งสำคัญคือการจัดลำดับความสำคัญและไม่ใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ด้านความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์อนาคตของคุณจะเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งคุณจะได้เรียนรู้ที่จะสื่อสารความรู้สึกของตัวเองอย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมามากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นคนโสดอาจจะได้เจอใครบางคนที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริงส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแข็งแกร่งขึ้นเพราะความเข้าใจกันและกัน การพัฒนาตนเอง อนาคตของคุณคือการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะได้เรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น และทำในสิ่งที่คุณมีความสุขจริงๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่สังคมคาดหวังการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ การทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณ โดยสรุปแล้วอนาคตของคุณคือการเดินทางเพื่อค้นหาความสุขที่แท้จริง ที่มาจากภายในขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางครั้งนี้ครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร คำทำนายของไพ่กองที่ ห้า ความหมายมีดังนี้ครับ ภาพรวมของอนาคต อนาคตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความเด็ดขาด คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือปัญหาที่ต้องใช้พลังงานและสติปัญญาในการแก้ไข แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะในที่สุดแล้วคุณจะเป็นผู้ชนะ และเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งอนาคตของคุณจะเต็มไปด้วยโอกาสที่เกิดจากการเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ ด้านการงานและการเงิน ในอนาคตอันใกล้นี้การงานของคุณจะมีการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้น หรือมีโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและทักษะที่คุณมีคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้และสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยการตัดสินใจที่เด็ดขาด จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีการเงินของคุณจะมั่นคงจากการที่คุณลงมือทำอย่างจริงจังและไม่ปล่อยให้ปัญหาค้างคา ด้านความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์ อนาคตของคุณจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทน และการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เพื่อแก้ปัญหาที่ค้างคาอยู่หากคุณ และคนรักสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาและแก้ไขมันได้ความสัมพันธ์ ก็จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนโสดอาจจะได้เจอคนที่มีความมุ่งมั่น และมีเป้าหมายในชีวิตคล้ายคลึงกับคุณ การพัฒนาตนเอง อนาคตของคุณคือการพิสูจน์ความสามารถและศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในคุณจะได้ค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเองที่มากกว่าที่เคยคิดไว้คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องเสมอการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตจะช่วยให้คุณเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยรวมแล้วอนาคตของคุณคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความเด็ดขาด แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอนขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และไม่กลัวที่จะล้มครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร